มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ร่วมกับจังหวัดยโสธร เปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่ สอง โรงพยาบาลสนามกองทัพบก มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบหก ค่ายบดินทร์เดชา วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่กรมทหารราบที่ สิบหก ค่ายบดินทร์เดชา ตำบลเดิด อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยพลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด นายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พันเอกมงกุฎแก้วพรหม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร พลตำรวจตรีอิทธิพลนาคคำ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ ปลัดจังหวัดยโสธร นายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร นายวิเชียรสมวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร นายอภิรักษ์ป้องกัน นายอำเภอเมืองยโสธร นายณัฐพลนาคสุข นายกเทศมนตรีเมืองยโสธร พันเอกชูศักดิ์ลิ้นทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ร่วมกระทำพิธีเปิดโรงพยาบาลสนามจังหวัดยโสธรแห่งที่สอง โรงพยาบาลสนามกองทัพบก มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบหก ค่ายบดินทร์เดชา โดยมีพันเอกบุญเสริมบุญบำรุง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบหก กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ เพื่อใช้เป็นสถานที่รักษาพยาบาลประชาชนชาวจังหวัดยโสธร ที่ป่วยด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งทยอยเดินทางกลับมาเพื่อรักษาพยาบาลที่ภูมิลำเนาโดยโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองนี้ สามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน สองร้อย เตียง เป็นการบูรณาการภายใต้การร่วมแรงร่วมใจของส่วนราชการ ทหารตำรวจ ภาคเอกชนจังหวัดยโสธร ที่มีต่อพี่น้องชาวจังหวัดยโสธร ที่ได้รับความลำบากจากการเจ็บป่วย เราชาวยโสธรไม่ทอดทิ้งกัน
ถามถึงความเป็นมาของการจัดตั้งโรงพยาบาล สนามครั้งนี้ครับท่านมีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกนะครับได้กำหนดให้ หน่วยที่มีค่ายทหารได้จัดตั้ง โรงพยาบาลสนามกองทัพบก ขึ้นในพื้นที่ของแต่ละค่าย เพื่อดูแลในเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของกำลังพลและครอบครัว ซึ่งทางกรมทหารราบที่ สิบหก ค่ายบดินทร์เดชาอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ได้ดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพบก ซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด มาก่อนหน้านี้แล้วเพื่อใช้เป็นสถานที่ ในการ กักกันตัวให้กับ น้องๆพลทหารที่เข้ามารับราชการ เป็นทหารกองบัญชาการ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ใช้สถานที่แห่งนี้ แต่เมื่อ นโยบายที่ผู้การทหารบกได้มอบว่า เมื่อมี การ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีผู้ป่วยโควิด ของจังหวัด ยโสธร มากขึ้น จนทำให้โรงพยาบาล ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ของจังหวัดยโสธรไม่สามารถรองรับ ผู้ป่วยได้อย่างเพียงพอ ทั้งนี้ถึงแม้ว่าทางจังหวัด ยโสธรจะได้มีการเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งที่วิทยาลัยชุมชนไปแล้วก็ตาม แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโควิด สิบเก้า มีความรุนแรงมากขึ้นมีผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดยโสธรมากขึ้นพร้อมกันนี้ตามนโยบายของ รัฐบาลและของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ ต้องการให้พี่น้องประชาชน ที่มีภูมิลำเนาที่ตั้งอยู่ในจังหวัด ยโสธรได้ เดินทาง กลับมา เพื่อมาตรวจอาการหรือหากมีอาการป่วยเป็นโรค โควิด สิบเก้า ติดเชื้อ ไวรัสแล้วกลับมารักษาตัว ที่บ้านได้ ฉะนั้นเมื่อ เป็น ผู้ป่วยนะครับในฐานะที่หน่วยทหาร ซึ่งเป็นข้าราชการของประชาชนข้าราชการของแผ่นดินข้าราชการ ของพระเจ้าอยู่หัวเราเห็นความทุกข์ยากความลำบากความเดือดร้อน ของ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะจังหวัดยโสธรจึง ได้ ดำเนินการนำน้องๆทหารที่ผ่านการคัดกรองกักกันตัวในห่วง สิบสี่ วันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ย้ายไป อยู่ในพื้นที่ที่มีความ เสี่ยง หรือปลอดภัย ที่อื่นก่อนแล้วก็ใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อมอบโรงพยาบาล สนามกองทัพบกมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายบดินทร์เดชาอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่สามแห่งที่สองของจังหวัด ยโสธรเพื่อใช้ประโยชน์ในการให้การรักษา ผู้ ป่วยโควิดซึ่งมีอาการเพียงน้อยหรือไม่มีอาการเลยมากักกันตัวมารักษาตัวอยู่ที่นี่ตามระยะเวลาที่กำหนดต่อไปครับ
ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด รายงาน